ของเขาถ้าสำเร็จก็คือต้องใส่หมวกนะคะทุกคน
อูตุ
เสร็จเรียบร้อย ทั้งหมดสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะคะเราก็นี่ค่ะ เราก็ยังอยู่กับ นี่เลยค่ะ โคนันนะคะ ยอดนักสืบจิ๋วของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะไข่ช็อกโกแลตกันต่อนะคะ หลังจากที่เราแกะไปแล้วทั้งหมด 12 EP นะคะ วันนี้เราก็ไปได้เพิ่มมาอีก1ไข่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรามีทั้งหมด 15 ตัวแล้วนะทุกคน น้องอิงแนะนำชื่อเขาหน่อย เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ
เริ่มจากตัวแรก
ตัวแรกแนะนำชื่อเลยค่ะ
ตัวแรกก็คือ
เอาตัวไหนก่อน
โคนันตัวนี้
เอาตัวแรกก็คือ เราก็จะมีฝั่งไหน เอาฝั่งตำรวจก่อนดีกว่า
ฝั่งตำรวจ
นี่ค่ะ ฝั่งตำรวจฝั่งนี้ ยูมินะคะ
ยูมิ นะคะ
มิยาโมโตะยูมินะคะตัวนี้
ยูมิ มิยาโมโตะ
ตัวที่สองเอาเป็นตัวไหน ข้างหลังใส่แว่นตาคือ ข้างหลังใส่แว่นตาค่ะ จำได้ไหม
อ้าวเสียงตาใครย่าลืมเลย
โอกิยะซึบารุค่ะ
บา
นี่ค่ะ โอกิยะซึบารุของเรา ตัวถัดไปนี่ค่ะ ตัวนี้ใส่หมวกสีดำนี่คือใคร
อามุโระ คนนี้ก่อนอามุโระโทรุ
อ่ะ อันนี้คืออามูโระนะคะอามูโรโทรุสีดำค่ะ
จิน
จิน ชื่อเต็มเขาจินอะไร จินโทนิกเหรอ จินโทนิกหรือเปล่าเพราะจำได้ว่าเขาชื่อเหมือนเหล้านี่ค่ะ
เขาไม่มีชื่อจริงนะแม่
ตัวต่อไปตัวนี้เนี่ย
เนี่ยแม่
ใครรู้จักตัวนี้นี่บอกด้วยนะคะตัวสีชมพูตัวนี้
มันมีแค่เขาบอกว่าแค่จิ
เรานี่ค่ะ
นเฉยๆ
ชื่อเขามีแต่เราอ่านไม่ออกพอดีป๊าป๊านอนอยู่หมายเลข31นะคะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ เขาทำงานอยู่ด้านล่างบ้านของ
ของคนนั้นไม่ใช่ของ
ลัน
ของ
ของลั
ลัง
น ต่อไปค่ะนี่ค่ะใส่แว่นตา
โจอี้คูโจอี้
โจอี้ค่ะ แล้วก็โคนันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
แล้วก็นี่ก็คือ
อันนี้คือเพื่อนของรันนะคะ ซูซูกิโซโนโกะนะคะ ทุกคนนี่ค่ะซูซูกิโซโนโกะข้างหลังนั่นก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้
โอกิยะสุบารุ
ซูบารุตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็ชินิจิ
คุโดชินอิจินะคะ ตัวนี้
ตัวนี้ก็ไฮบาระไอ
ไฮบาระไอตัวนี้
ตัวนี้ก็อามุโระโทรุ
อาบุรุโต
อามุโระ แล้วก็จิน
แล้วก็
แล้วก็
แนะนำไปแล้วก็ตัวซ้ำไงลูก
แต่ซ้ำ
นี่ค่ะ
โจอี้แล้วก็
โจอี้หรือว่าจูดี้กันแน่แม่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ
โจอี้ อันนี้
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ใคร
ไงก็ตัวเดียวกันนี่ไงซ้ำค่ะ ตัวนี้ซ้ำค่ะลูก
ตัวนี้ซ้ำก็ใครอ่ะ
ใช่ ซูบารุ
บาเดลืมแล้ว
ทั้งหมดมี15ตัวก็จะมีตัวที่ซ้ำบ้างนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแกะต่อนะคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร
มันจะซ้ำไหม
ลุ้นนะเอาตรงๆทุกคนเราอยากได้ตอนนี้เราอยากได้รัน เราอยากได้นักสืบที่อยู่ไอเนี้ย นักสืบที่หนูชอบพูดเน่อๆนะ
ไม่เขาไม่มีในนี้
เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันอันนี้ภาค2ภาค3แล้ว
เอารอ นี่ค่ะอยากได้รันก็ได้เรามาลุ้นรันกันนะคะทุกคนรันยังไม่ได้เลยค่ะ
แต่หนูอยากได้
นี่ค่ะเรามาแกะกันเล
คิด อยากได้คิด
ย ชิ้นแรกนะคะที่เราเห็นก็คือ ฐานวางนะคะทุกคน
ชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สองนะคะทุกคนอันนี้คือน่าจะลำตัวอิงคิดว่าเป็นอะไรนี่
โอ้ อันนี้ง่ายแน่เลยคนนั้นแน่เลย
โคนันหรอชุดแบบนี้โคนันหรอ
นักสืบชุดของนักสืบ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น
รองเท้านะคะทุกคน
รองเท้า
มีหมวกที่น่าจะใช่โคนันแน่ๆเลย
สำเร็จ
นี่ค่ะมีแว่นตา
ขาเขาสั้นมากเลยแม่
คนใส่แว่นตา
ไม่มีขาเลย
นี่นะคะ อันนี้เป็นอะไรนี่อ๋อนี่เป็นขา
อ๋อไม่น่าล่ะ
มาเรามาประกอบกันแล้ว
ใส่ไปแบบนี้ แม่ดูดิ
เราได้ลำดับตัวที่เท่าไหร่ถ้าเราใส่อย่างนี้เราก็จะได้โคนันเตี้ยนะคะทุกคน เรามาประกอบขากับตัวก่อนนะคะใส่กางเกงไปก่อนนี่เขาขายาวแล้วเนี่ย ใส่ขาไปนะคะ
แล้วก็หัวนะคะ
หัวตอนนี้คือหัวไม่มีหมวกนะของเขาถ้าสำเร็จก็คือต้องใส่หมวกนะคะทุกคน
อู้ตุ
เสร็จเรียบร้อย ทั้งหมดห้าชิ้นหรอ1 2 3 4 5 5 6ชิ้นนะคะทุกคนเอาหมวกใส่ไปยังไงหมวก โดจีกันนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแม่ใส่หมวกก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะเรียบร้อยอุ้ยตัวนี้ตัวใหม่น่ารัก อันนี้คือตัวที่16ของเรานะคะ
มันใส่อย่างนั้นเหรอแม่
ใช่ค่ะลงล็อกแล้วลูกแบบนี้เลย นี่ค่ะ
ผมคิดว่าแม่ใส่ผิดนะ
ตัวที่ 16ของเรานี่ค่ะ
แม่แหละ ผมคิดว่าแม่ใส่ผิด
ผิดหรอไม่ผิดมันจะมีล็อกของมันค่ะ เราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวอ่ะ
นี่ไง
โอเค ก็เหมือนเดิมหรือเปล่า
สรุปมัน ใส่แนวไหนกันแน่
ตั้งเลยนี่ค่ะเราได้แล้วค่ะตัวนี้คือ
โคนัน
โคนันนะคะทุกคนเราก็ได้โคนันมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคนนี่ค่ะ
เอ๊ะ รู้สึกว่าจะไม่มีในกระดาษ
ไม่มีหรอเป็นตัว challenge อีกแล้วหรอ
น่าจะใช่
นี่ค่ะ
แต่หนูอยากได้ชู
นี่นะคะเป็นไงตัวนี้ เราได้เป็นตัว challenge เหรอคะ ตัวนี้ไม่มีนะคะในกระดาษลำดับ
แต่หนูอยากได้ชู
ชูยังไม่ได้
อากาอิชู
นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน คลิปต่อไปเรารีวิวอะไร คลิปต่อไปนี่นะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นอะไรนี่ ตัวนี้จะเป็นขนมหรืออะไรไม่รู้เกี่ยวกับโคนันทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของ
บ้านโมริตะ Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ